หนูแหม่มและน้องแอลลี่ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกดารารุ่นใหญ่ที่ทุกท่านรู้จักกันดีค่ะ หนูแหม่มและสามีอย่างบ๊อบบี้โรเบิร์ตค่ะ ทั้งคู่แต่งงานใช้ชีวิตคู่ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาหลายสิบปี แต่ไร้ในเรื่องของทายาท และเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ทั้งคู่ตัดสินใจออกมาเปิดตัวเป็นลูกบุญธรรมค่ะ โดยตั้งชื่อว่าน้องแอลลี่ หน้าตาเนี่ยน่ารัก แถมมีความเหมือนบ๊อบบี้อีกด้วยล่าสุดหนูแหม่มและบ๊อบบี้ได้ขอเคลียร์ให้ชัดๆด้วยความที่หน้าตาของน้องแอลลี่ยิ่งโตยิ่งเหมือนคุณพ่ออย่างบ๊อบบี้ ไม่ไหวโดนแซวว่าเจ้าตัวเนี่ยแอบซุกภรรยาเอาไว้อีกคนหรือเปล่า ซึ่งขอตอบตรงนี้ว่าไม่ใช่ค่ะ แต่บังเอิญว่าแก้มใหญ่เหมือนกับคุณสามี งานนี้บ๊อบบี้เลยได้มีการเปรียบเทียบภาพชัดๆของตัวเองในวัยเด็กและน้องแอลลี่ ซึ่งต้องบอกว่าเหมือนกันมากๆเลยแหละค่ะ หรือว่านี่อาจจะเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตที่เขากำหนดมาให้แล้ว ยังไงทางทีมงานเองก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ด้วย และก็ต้องบอกว่าน้องแอลลี่เนี่ยเป็นเด็กที่โชคดีมากๆเลยที่เพียบพร้อมไปด้วยครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ